สวัสดีค่ะทุกคน เสื้อส้มมาอีกแล้วนะคะ ทุกคน วันนี้พาทุกคนมาเข้าป่าอีกแล้วนะคะ มาดูเห็ดผึ้งนะจ๊ะ นี่จ้ะ เห็ดผึ้ง เห็ดผึ้ง อุ้ย ฟ้าวเก็บ ฟ้าวเก็บ เอาเด้อ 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 เดี๋ยวไปตัดตรงนู้น นี่ ถอน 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 ว่องไว ว่องไววันนี้ ไปไว ไป เอาไปตาก เอาไปตาก โอ้ย ขาเบลอเบอเธอ เบลอเบอเตอ นี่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  เอา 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 โอ้ย นี่นี่ ทุกคน พูด เป็นปะพูด ปิดฝาอยู่เด้อจ้า ลังเถื่อกับบ่ได้ปิด ขันมันลืม <laughs> ปิดอยู่เด้อ เรียกว่าบ่ปิด ปิดอยู่จ้ะ นี่อีก วนอยู่นี่ล่ะ นี่ นี่ ขาวจั๊วะ ปึ๊บปึ๊บ นี่
หมายถึงเอามดเขา
เห็ดอันนี้จะเอากลับไทยไง มามา โอ้ย อันนี้บ่ได้อีหลี เน่าอีหลี เน่าอีหลี กำลังเกิดอีกก็มีด้วยนี่ โอ้ย หน่อยโพด แต่ฝนมันไม่ตกเนาะ
อาทิตย์หน้าบอกกับทาง
นี่เด้อ ตั้งทนโพนอยู่นี่ ฝุ่น เดินเลยไปแล้วนี่ ปึ๊บปึ๊บ อึ๊บ เฮ้ย อันนี้ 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 ตะมุ ตะมิ โห ขายาวบืดเลย ขาวซะด้วย โอ้โห สวยสวย อุ๊บ ป๊าด นะ ขึ้นเรียงสนหลอนเลย นี่ เก็บแบบสะใจมาก เอาเท่าที่เอาได้ เอาไม่ได้ไม่ต้องเอามา จะก้มถ่าย ไปตัดซะงั้น ขาลาย อึบ เอาหัวขาดอีก หัวมันขาด เห็ดขาลายจ้ะ ผึ้งขาลาย นี่ เอาไปต้มแล้วขาขาวจั๊วะนี่ สามดอกตรงนี้ นี่ได้เห็ดดำ เห็ดดำก็เก็บมาแล้วนะ แต่ว่าเห็ดดำไม่ได้ตัดขาหรอกทุกคน มันมีตรงนี้มันไม่ได้มีเยอะป่าเนี้ย อืม มันไม่ใช่ป่าเห็ดดำเนาะ นี่ เห็ดดำ แห้งดีจังเลย ดี ไม่ต้องตากยาก นี่ เห็ดขาลาย เอา เอาอยู่ หัวหล่อนก็เอา <laughs> นี่ นี่ <laughs> ดี ไม่ต้องตากยากเลย เดี๋ยวไปเก็บเอาหญ้า เก็บเอาหญ้าออก นี่ มันยังตูมอยู่เลยนะเนี่ยทุกคน เนี่ย แต่ว่ามัน จะแห้งไง เราก็เลยต้องเอาไปก่อน จะได้ไม่ต้องตากยากเนาะ <laughs> เก็บเห็ดแห้ง เดี๋ยวอาทิตย์หน้าฝนตก ไม่ได้นะขานิ่มละ ไม่อยากถอน นี่ หนึ่งดอก เอาข้างกันไม่ใช่ ข้างกันเป็นเห็ดขอนสน เอาดอกนี้ขึ้นลา ได้ดอกนึง นู่นอีกดอกนึงใช่ไหม ได้นี่ ปึ๊บปึ๊บ นี่แน่ พูนอีกดอกนึง ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ โอ้โห แข็งปึ๊กเลย หัวหักไปแล้ว เป็นสนิม ไม่ใช่ เราไม่ได้มาหลายวัน วันนี้เข้ามาก็แบบว่า <laughs> มีรอยกินกล้วยไปด้วยนะทุกคน กินกล้วยปอกกล้วยทิ้งไว้ แล้วก็ปาดขาเห็ด ไว้ข้างนอก อึ๊บ โอ้โห ปาด นี่ เห็ด เอ่อ เกาลัก นี่อย่างล่ะฮะ ปึ๊บปึ๊บ ถอนเอาถอนเอา เดี๋ยวค่อยไปนั่งตัดขาเอา ตรงนู้น ขึ้นยังไงเนี่ย <laughs> นอนเอวคดอยู่ได้ อึ๊บ โอ้ยเห็นไหมนี่ หักแน่ ได้ดอกเดียว ดอกนี้อยู่ โอ้ไม่เป็นไร ไม่ได้ ได้ดอกเดียว น่าจะมองไม่เห็นนะ <laughs> เห็นไหมทุกคน เห็นไหมล่ะ เอาไปคร่าวๆก่อนแล้วกันนะ มันเห็นไม่ชัดเนาะ อันนี้หมวกทิ้งไปละ หมวกมันแก่ เอาขามัน อึบ ไม่ใช่อะไรหรอก <laughs> ก้มเก็บ ถ้างั้นมันมองไม่เห็น อึบ อึบ มันเป็นร่อง นี่ กำลังเกิดก็มีนะทุกคน อึบ นี่ เห็นไหม กำลังเกิด นี่ กำลังเกิด แล้วนี่อีกดอกหนึ่ง อึ๊บ นี่ โอ้โห แข็งมากทุกคน อึ๊บ ปาด สองดอกเฮ้ ปาดสามดอก แต่ได้แค่สองเพราะว่ามันเห็นแค่สองไง ตรงกลางมันหัวหักไปแล้วเนี่ย ใช่ไหมเนี่ยใช่ รู้สึกว่าจะมีสองดอกนะ เนี่ยใช่ไหมเอ๊ะไม่ใช่ ขอให้สปอร์มันออก เบิ่ม ได้ไหมเนี่ย อึบ อึบ ฮะ อยากได้อย่างเงี้ย <laughs> มันไม่มีอ่ะ มันมีแต่แบบนี้นี่ นี่ก็เอาแต่ขามันเนี่ยดูสิ
เริ่มหอบแล้ว กินตีสอง
อึบ
เกือบตีสามไม่รู้อยู่ทำแพะอะไรไม่รู้
นี่ ปึ๊บปึ๊บ
ถ้าเอานะ
เยอะมากเห็ดผึ้งแม่มดอ่ะ อืมไม่ได้อีกนี่ อยากจะบอกว่า ดอกแก่ๆคือเยอะจริงๆแต่นี่มันมาแบบมันไกลทางมากทุกคนมันหิ้วไปไม่ไหวหรอก ก็เลยเอาได้เท่าที่จำเป็น หนักมากทุกคน หนักแล้วพี่ฝนเดินไกลจริงๆนะ ปึ๊บ จะมืดแล้วเรามีเวลายี่สิบนาที เนี่ยเหยียบเหยียบ เก็บสิพี่ไม่เอาเหรอ
ไม่ได้ใส่อะไร
เอาไหมล่ะหนูมีถุงอยู่ เอาถุงแวะเก็บเห็ดดำหน่อยนึงเมื่อกี้ ตรัง ปาด อืมแข็งปึ๊กเลย โอ้ยนิ่มปึ๊กเลย ดูขาลาย โอ้โห ดีละที่เราเช็คก่อน ไม่ถอนขึ้นมา นิ่มหมดเลย อืม พี่อ้วนปาด นี่ตะมุตะมิ ปาด อึบ พูน จ้ะ ป้าสามดอก สามพี่น้อง แห้ง ดินแห้งแห้ง ถอนก่อนเดี๋ยวค่อยกบหลุม เสียดายจังดอกนี้ สิกลับแล้วล่ะพี่น้อง นี่นะ ได้สามคู่อันนี้บ่เต็มดีปานใดสองอันนี้บ่เต็มดีปานใด ก็เลือกเอาเด้อจ้ะเพราะว่าเห็ดมันก็สิไว้แหละ ขาจะเก็บเห็ดขาลายพี่น้องเบิ่งแน่พูดล่ะ ได้จักหาโลนี่ล่ะเห็ดขาลายพูดล่ะ เต็มอยู่ เข่งหนึงได้อยู่ตะกร้าหนึงล่ะ อะไรเห็นบ่ ดอกงามๆสิต้มเอากลับไทยจ้ะ นี่ บ่ได้ขายได้จ้ะเฮ็ดสุดนี่ สิเอาตากแห้งเด้อจ้ะแต่ว่ามันสิตาก แบบ เทื่อเดียวหลายๆเลยบ่ได้อะนะพัดลมมันมีเป็นพัดลมหน่อยไหมจ้ะ นี่ล่ะ งาน ผลงานเนาะจ้ะนี่เห็ดดำได้เห็ดดำมาน้อยนึงผลเห็ดเหลืองจักน้อยนึงนี่ล่ะ นี่ เดี๋ยวก็สิไปเก็บเห็ดเหลืองแหละจ้ะ นี่ล่ะ ผลงานเนาะจ้ะ มาเจอกันใหม่เด้อพี่น้อง มาเจอกันคลิปหน้าจ้า